หนึ่ง สอง ฟึบ ได้นะ โอ้ สวัสดีครับทุกคน วันนี้กลับมาอีกครั้งกับ Thumbs Unboxing ซึ่งในวันนี้ผมจะมาแกะอัลบั้ม Midnight Guest ของน้องๆ fromis nine นั่นเองครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ มาที่อัลบั้ม Midnight Guest ครับ อัลบั้ม Midnight Guest ก็อยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะฮะ ก็มาดูกันนะครับว่าเป็นไงบ้าง เอ่อ สิ่งหนึ่งที่สังเกตเลยคือมีแพ็กเกจมาพร้อมกัน สอง อัน อันนึงเป็นตัวอัลบั้มนะฮะ ซึ่งก็ไม่รู้รูปจะอยู่ในนี้หรือเปล่า หรือว่ารูปจะอยู่ในอะไรที่เหมือนกล่องไม้ขีดอันนี้กันแน่ มันมีของแถมสองอันนะครับ ก็ไม่รู้ว่า เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับ ว่าข้างในจะมีอะไรกันบ้างนะครับ กล่องไม้ขีดนะครับ กล่องไม้ขีดเราดูกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไร น่าจะเป็นแถมรูปเลยนะฮะ หนึ่ง สอง ฟึบ ได้นะ โอ้ ได้ My Main ด้วยอ่ะ นากยองด้วยอ่ะ น้องนาคอ่ะ โอ้ย สุดยอด คุ้มแล้ว อัลบั้มนี้จบลงแต่เพียงเท่านี้เลยดีกว่า มาล้อเล่น <laughs> ก็เป็นโพลารอยด์นากยองนะฮะ ก็โห เนี่ยสวยงามเลยนะครับ น้องนากยองนะครับ ก็โหพอใจมากเลย แค่นี้ก็แบบว่ารู้สึก happy แล้วกับการเปิดกล่องไม้ขีดนะครับ ก็ได้โพลารอยด์นากยองเลย ทีนี้เรามา unbox ที่ตัวอัลบั้มจริงกันเลยดีกว่านะฮะ โอเคครับ ตัวอัลบั้มนี่อันนี้นะครับ เขาทำเหมือนมาเป็นแบบว่ากระเป๋ามีกุญแจนะครับ ซึ่งเราก็ต้องเปิด อ๋อ มันเป็นสติกเกอร์ โอ้ เราต้องแบบแกะสติกเกอร์ก่อนถึงจะเปิดเข้าไปได้ แล้วตรงนี้ก็จะมีรูปชื่อ member แต่ละคนเนี่ยพัก จีวอน อีนากยอง รอจีซอน อะไรเงี้ยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมค่อยๆแกะแล้วกัน จะได้ไม่ไม่ฉีกขาด โอ้ย เพราะกลัวฉีกมาก อ่า เรียบร้อยนะครับ แกะมาแบบเรียบร้อยดีนะฮะ อูแพ็กเกจสวยอีกแล้ว รู้สึกว่าการเปิดรอบนี้มีแต่แพ็กเกจสวยทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็นี่นะฮะ เรามาดูที่ตัว Photobook plus อัลบั้มก่อน คิดว่ามี ซี ดี อยู่ตอนท้ายป่ะ ขอดูหน่อย อ๋อ ไม่มี ซี ดี เดี๋ยว ซี ดี น่าจะอยู่ข้างหลังงั้น ตอนนี้เป็น Photobook ล้วนๆ ส่วน Photobook นะครับ ก็เป็นชื่อ member อีกแล้วนะฮะ มันจะเด้งไปให้ผมดูการ์ดให้ได้นะว่าน้อง น้อง อ่า น้องฮอนนะฮะ นี่นะครับ ก็นู่นนี่นั่นนะครับ เราโอ้โห ของแถมเต็มเยอะมาก <laughs> มายัดมาในหน้าเดียวเลยนะฮะ อันแรกคือ อ๋อ แบบว่า Survey Reverse Shop โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้เรามาที่ผลประกอบการคราวนี้บ้างนะครับ ก็น้อง อ่า ฮายองนะครับ ฮันยังนะครับ อันแรกนะครับ เหมือนเป็น เป็นภาพนะฮะ แล้วพอการ์ดเนี่ยได้จีซอนนะฮะ ก็น่ารักนะครับ น้องจีซอนนะฮะ เอ เอส เอ็ม อาร์ ของเรานะฮะ แล้วก็ฮายองอีกแล้วนะครับ โอ้ ได้ฮายองเยอะมากนะครับ เหมือนแบบเป็นฮายองเวอร์ชันหรือเปล่านะฮะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นถ้าถ่ายภาพเหมือนเป็นนั่นแหละก็เป็นฮายองอีกแล้วแต่ว่ามีน้องนาคแล้วก็มีพี่รมด้วยนะฮะก็ถือว่าอ่าค่อนข้างจะคุ้มอยู่นะครับกับการเปิดครั้งนี้นะก็น่ารักหมดทุกคนนะครับก็ขอเก็บไว้นะฮะคราวนี้มีน้องนาคสวยมากนะครับสมแล้วที่เป็น My Ultimate Superman นะฮะอาจจะไม่เห็นกล้องอาจจะจับได้ไม่หมดนะครับน้องซอก็แบบน่ารักนะฮะน่าเอ็นดูนะฮะ โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับแชร์ยองนะครับโอเคครบแล้วนะฮะ เรามาที่ของแถมอื่นกันบ้างอันนี้เป็นเหมือนแบบแผ่นคั่นอะไรสักอย่างหนึ่งอู้ พี่ลมโอ้นึกว่าแผ่นคั่นเป็นภาพอัดใหญ่ๆเลยของพี่ลมโอ้ยสุดยอดโอ้ดีใจนะครับจะได้พี่ลมด้วยอันนี้เป็นซีดีละโอเคเป็นซีดีเพลงก็ใส่ซองซีดีมาน่ารักดีนะฮะก็ตัวอ่าซีดีก็เป็นกุญแจอย่างนี้นะครับก็ทำออกมาได้ดีมาตรฐานนะครับต่อมานะครับก็เป็นเหมือนโปสเตอร์แน่เลยอย่างนี้ต้องคลี่ออกนะครับแล้วก็ดูนะครับว่าเราจะได้ภาพใครนะครับเปิดพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสามอ๋อเนื้อเพลง <laughs> นึกว่าโปสเตอร์จะแบบได้เห็นหน้าได้รูปเพิ่มอีกอ๋อเป็นเนื้อเพลงแล้วแต่ก็น่ารักดีโอเคก็ทั้งห้าเพลงในอัลบั้มครั้งนี้นะครับก็ตามนั้นแหละครับก็หมดแล้ว ประมาณนี้ก็เหมือนเป็นการเปิดกระเป๋าแล้วก็เจอกับของแถมต่างๆมากมายนะครับแต่ที่ว้าวสุดก็น่าจะเป็นอันนี้นะครับก็คือรูปของโรมเซนะครับ My Ultimate Superman นะฮะก็อ่า <laughs> อ่าเนี่ยครับ photobook ก็ถือว่าเป็นอีกอย่างนึงที่ผมกับการที่ค่อนข้างจะคุ้มนะครับเพราะได้รูป member ที่ผมพอใจเหมือนกันนะครับรวมถึงกล่องไม้ขีดไฟนะครับที่ได้อีนาโกะนะครับอีนาโกหรืออีนายองมาด้วยนะฮะอ่านชื่อสะกดยากนิดหนึ่งครับ My Ultimate Superman นะครับก็ประมาณนี้แหละครับก็ถือว่าเป็นการเปิดอัลบั้มที่ค่อนข้างคุ้มอยู่นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูในคลิป Unboxing อันนี้นะครับแล้วก็มาเจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับซึ่งเร็วๆนี้ก็จะมีอัลบั้มอีกอัลบั้มหนึ่งที่หลายคนน่าจะรอคอยมาก็จะได้ชมกันแล้วนะครับแต่จะเป็นอัลบั้มอะไรนั้นก็รอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวได้เจอกันนะครับสำหรับตอนนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
시작해 me and you.